Eng lingo.
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Future Perfect Tense กันนะคะ หลักการใช้ Future Perfect Tense คือ ใช้พูดถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่จะไปจบลงในอนาคต และใช้พูดถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่จะจบลงก่อนเหตุการณ์อื่นในอนาคต
Nurse, I'm feeling a bit sick. Will you have treated before my shift ends?
Yes. Don't worry. By the time your shift finishes, I will have already examined you.
Glad to hear that. By tomorrow, I will have returned to work.
I will have finished your checkup by today, so you will be ready tomorrow.
โครงสร้าง Future Perfect Tense ประกอบไปด้วย ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า โครงสร้างคือ ประธาน ตามด้วย will ตามด้วย have และตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ยกตัวอย่างเช่น I will have gone to the nurse because I feel dizzy. ฉันจะได้ไปหาพยาบาลแล้วเพราะรู้สึกเวียนหัว ประโยคปฏิเสธ โครงสร้างคือ ประธาน ตามด้วย will ตามด้วย not ตามด้วย have และตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ยกตัวอย่างเช่น You will not have received treatment before the doctor arrives. คุณจะยังไม่ได้รับการรักษาก่อนที่หมอจะมา ประโยคคำถามแบบที่ 1 โครงสร้างคือ will ตามด้วยประธาน ตามด้วย have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 และตามด้วย question mark ยกตัวอย่างเช่น Will I have gotten better by tomorrow? ฉันจะอาการดีขึ้นภายในวันพรุ่งนี้ไหม ประโยคคำถามแบบที่ 2 โครงสร้างคือ WH question ตามด้วย will ตามด้วยประธาน ตามด้วย have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 และตามด้วย question mark เช่น When will my condition have improved? อาการของฉันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวของ Future Perfect Tense เมื่อเข้าใจแล้ว ลองตอบคำถามนี้ดูกันนะคะ
Eng lingo.